สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ วันนี้นะครับผมได้ไปเซเว่นมาครับท่านผู้ชม วันนี้ผมไปเซเว่นมาใช่ไหมผมไปเซเว่นผมก็เลือกซื้อของที่แบบ จำเป็นของผมอะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปแล้วผมไปเอะใจตรงที่ว่าเขามีโปรโมชั่นส่วนลด ส่วนลดก็จะมากมายเลยที่เซเว่นเนาะโน่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นแผนกไหน ผมไปสะดุดตาตรงที่โปรโมชั่นส่วนลดนม เพราะผมเป็นคนที่ชอบ กินนมก่อนนอนอยู่แล้ว ผมก็เลยไปเห็นเหลือบไปเห็นโปรโมชั่นของนมของเจ้าโฟร์โมส เนี่ย โฟร์โมสรุ่นเนี้ย เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ จากปกติกระป๋องเนี้ย14 บาท 14 บาท เชื่อไหมเหลือ10 บาท กระป๋องเนี้ยเหลือ10 บาท แล้วที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนคือ เซเว่นเว้ยให้ซื้อเป็นลังได้ คือผมไม่รู้เลยนะว่า ปกติคือเราไปเห็นของในเซเว่นเนาะเราก็จะซื้อตามใน shelf ตามที่เขาวางให้เราเลือกซื้อตามตู้ตามชั้นวาง แต่ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าเซเว่นเนี่ยเราสามารถซื้อเป็นลังได้เว้ย ผมก็เลยถามเขาว่าพี่ครับ ไอ้นมที่ลดเนี่ยขายไง เขาบอกว่า1คน ต่อ1สิทธิ์ แล้วถ้าผมจะซื้อเกินนั้นได้ไหม เขาบอกได้ ได้ทำไงก็ใช้สิทธิ์เพื่อนใช้สิทธิ์แฟน มาตอนก็คือ ผมก็เลยใช้สิทธิ์เพื่อนกับ เซเว่นเข้าไป เขาบอกว่าได้ งั้นเอาเป็นลังเลยไหม ผมบอกเป็นลังเท่าไหร่ครับ ลังหนึ่ง ลังหนึ่งมี30กระป๋อง เขาบอกได้ ผมก็บอกได้เหมือนกัน ผมก็เอา ผมก็เลยไปจัดมาเลย เนี่ยลังหนึ่ง คือผมเป็นคนชอบกินนมอยู่แล้วนะ แล้วลังเนี้ยปกติกระป๋องละ14กระป๋องละ14 10กระป๋องก็140ใช่ไหม 4 3 12 420 บาท แต่ผมซื้อได้ในราคา300 บาท เต็มแน่น หลายคนบอกถ้าเป็นเบียร์เป็นลังอย่างนี้คงจะดี แต่คือผมว่ามันก็โอเคนะ เนี่ย เพราะตอนนี้เซเว่นเขามีโปรโมชั่นเยอะมากเลย เป็นส่วนลดบ้าง เป็นลดราคาบ้างอะไรเงี้ย และโดยที่ผมมาชอบกินนมอยู่แล้ว ผมก็เลย เนี่ย และรสชาติมันนะ มันก็ เท่าที่ผมลองชิมดูนะ ผมก็ว่ามันโอเคนะ สำหรับใครที่ชอบกินแนวแบบCHOCOLATE CLASSIC อะไรเงี้ย หรือว่าชอบกินแนว CHOCOLATE อยู่แล้วก็ผมว่า โอเคเลยสำหรับคนที่ชอบกินนม CHOCOLATE และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ กระป๋องละ10 บาทเองอะถ้าเราไปซื้อแบบตอนที่ไม่โปรมันก็14 บาทเนาะ มันก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ผมก็เลยไหนๆเราก็กินนมอยู่แล้ว วันหนึ่งเนี่ยผมก็กินเช้ามาผมก็กินนมนี้ก่อนเลย วันละ2 ป๋อง 3 ป๋องได้ ผมกิน3 กระป๋องได้ รสชาติก็โอเคนะ กินแบบไม่ต้องเย็นก็กินได้ เปิดง่ายด้วยครับ กินง่ายอร่อยครับ หมดแล้ว ใครที่ยังไม่เคยลองนะ หรือใครที่กินแบบ มันเหมือนว่า ต่างจากกระป๋องหรือไอ้กระป๋องเนี่ยต่างจากกล่องยังไง หลายคนอาจจะ มองว่ารสชาติไม่ต่างกันนะ แต่คือเหมือนมันได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งในการกินในการทานอ่ะ คือมันเหมือนมันได้ feel มันได้ feel อีก feel หนึ่ง มันเหมือนมันได้อรรถรสในการกินขึ้นกันก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็ มันคนก็ไม่เหมือนกัน แต่การที่เรากินนมนะครับ มันก็เป็นผลดีต่อสุขภาพของเราอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะกินน้อยกินมากก็ขอให้กินแล้วกัน จะได้เป็นผลดีต่อสุขภาพ มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ก็ใครกำลังมองหาอย่าลืมไปเซเว่นและลองดูตอนนี้เขาจัดโปรอยู่กระป๋องละ10 บาท สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาแนะนำท่านผู้ชมอีกสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ